พบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง กับช่องน้องหนุงหนิงพาเลาะจ้ะ หลังจากที่มาตั้งแต่หาเห็ดช่วงแลงๆ นะจ๊ะเนาะ ถ่ายตอนเก็บแล้วมันถ่ายบ่ได้จ้ะพี่น้อง ภาพมันบ่ชัดนะจ๊ะเนาะ ป่ามันหก ไปคนเดียวจ้ะ ก็เลยมาถ่ายตอนที่เอาดินออกนะจ๊ะ แต่ตุ่มๆ จ้ะพี่น้อง ตูมหลายจ้ะพี่น้อง มาแยกดอกจูมดอกบานนะจ๊ะเนาะ จ้ะ แต่จุ่มๆ นะจ๊ะพี่น้อง ส่วนนี้ดอกบาน แยกออกแล้ว อันนี้มีแต่จูมจ้ะพี่น้อง เอาไว้แกงนะจ๊ะเนาะ เช้านี่ก็กินก้อยไปแล้ว ก้อยเห็ดปวก ว่าสิแกงบ่ได้แกงจ้ะ เปลี่ยนใจมาก้อยเอาจ้ะ แซ่บหลาย แล้วทีนี้สิแกงเอาจ้ะ มันมีแต่จูมเนาะ เช้านี้ดอกบานหลาย บ่อยากหวานปานใด แกงดอกจูมนี่ค่อยหวานจ้ะพี่น้อง ไปแลงๆ หมานแต่จูม ไปเช้านี่ได้แต่บานจ้ะ จูมบ่หลายจ้ะ ไปแกงแลงเนาะจ้ะพี่น้อง <coughs> นี่ก็ค่ำพอดีจ้ะ 5 โมงครึ่งแล้วจ้า พี่น้อง มีแต่ดอกบวบ สะออนบ่ แต่บวบ แกงแซ่บ เสียดาย ถ่ายตอนเก็บจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ่ายบักอย่างงาม ผัดว่าบ่ได้ มันมากดเบิ่งแล้วภาพบ่ชัดจ้ะพี่น้อง เลยบ่เอาเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เบิ่งหน้ากล้อง หน้ากล้องมันมัวจ้ะ เลยบ่ชัดจ้ะ ถ่ายบักอย่างยาว ก็สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เก็บหมู่เดียวจ้ะพี่น้อง หมู่เดียวพอดีเต็มกะต่า ขูดแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แต่จุ่มๆ เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือบาน เป็นบานเด้อจ้ะ จุ่มเนาะจ้ะเนาะ ก็สิไปล้างนะจ้ะ